ช่วงรอบรั้วทั่วไทย
เอาละค่ะในช่วงนี้นะคะกับรอบรั้วทั่วไทยค่ะมาดูสำหรับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะคะซึ่ง สำหรับโครงการ ร่วมใจภักดิ์ รักษ์สิ่งแวดล้อมเฉลิมพระเกียรตินะคะโครงการนี้ก็มีความคืบหน้าในการดำเนินโครงการค่ะ โครงการนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงยุติธรรมและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะเพื่อที่จะบำเพ็ญประโยชน์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมก็คือเพื่อพัฒนาพื้นที่นะคะให้มีสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนแล้วก็ยังเป็นโอกาส เป็นการให้โอกาสให้กับผู้กระทำผิดเนี่ยได้ชดเชยความเสียหายที่เคยได้กระทำต่อสังคมนะคะแล้วก็ยังเพิ่มพูนทักษะความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะซึ่งกิจกรรมหลักๆของโครงการนี้ก็มีอยู่ด้วยกัน5กิจกรรมนะคะก็คือกิจกรรมปลูกป่าและการเพิ่มพื้นที่สีเขียวกิจกรรมการเก็บขยะชายฝั่งกิจกรรมขุดลอกคูคลองพัฒนาแหล่งน้ำและการขุดลอกท่อระบายน้ำกิจกรรม Green Justice ยุติธรรมพิทักษ์สิ่งแวดล้อมกิจกรรมการอบรมให้ความรู้ทางด้านการอนุรักษ์หลักสูตรสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งก็จะมีเรือนจำนะคะที่เข้าร่วมกิจกรรมก็มีที่เรือนจำกลางระยองนะคะเรือนจำกลางปัตตานีเรือนจำกลางขออภัยค่ะเรือนจำจังหวัดน่านเรือนจำกลางสงขลาเรือนจำกลางคลองเปรมแล้วก็กลุ่มเรือนจำทัณฑสถานที่ตั้งอยู่ในพื้นที่71จังหวัดนะคะก็จะได้ร่วมกิจกรรมกันนะคะเขามีแยกกันไปแต่ละ เรือนจำนั่นเองนะคะซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมซึ่งที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเขาเนี่ยนะคะในกระบวนการยุติธรรมก็จะเป็นผู้ต้องขังของกรมราชทัณฑ์ผู้ถูกคุมประพฤติของกรมคุมประพฤติเด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดของสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะคะซึ่งกระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้มีการกำหนดวันเริ่มต้นโครงการร่วมใจภักดิ์ รักษ์สิ่งแวดล้อมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567ค่ะเพื่อที่จะดำเนินการจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์โดยพร้อมเพรียงกันทั่วประเทศในวันนี้นะคะ15พฤษภาคม2567แล้วก็มีพิธีเปิดโครงการในวันนี้ด้วยนั่นเองนะคะที่ ทัณฑสถานเกษตรอุตสาหกรรมเขาพริกจังหวัดนครราชสีมาโดยท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินท่านจะเปิดโครงการนี้นะคะในช่วงเวลาประมาณ 13:30 น.ค่ะซึ่งคุณผู้ฟังนะคะรวมไปถึงคุณผู้ชมที่ชมทางออนไลน์นะคะก็ สามารถติดตามทางออนไลน์ได้นะคะทางเพจของสวท.ตรังไลฟ์ได้นะคะก็จะมีการแชร์กิจกรรมที่ท่านนายกไปเปิดงานในวันนี้นะคะในช่วงเวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นั่นเองนะคะ